ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาดูตัวอย่างการใช้งานตัวตรวจจับเปลวไฟ 5 ทิศทางนะครับ ซึ่งก็ จะมีมุมประมาณเกือบ 180 องศานะครับ อันนี้ผมก็ได้ต่อวงจรเรียบร้อยนะครับ โดยที่ว่า ในตัวอย่างนี้นะครับผมก็จะใช้รางถ่านนะครับ ซึ่งมีแบต 4 ก้อนนะครับ แล้วก็ ป้อน ไฟเข้ามาที่ตรงนี้นะครับ ตรงขา VCC นะครับ แล้วก็ขากาวนะครับ ส่วนขากาวนี่ก็เชื่อมไปที่ตัวรางถ่านนะครับ นี่ครับรางถ่านนี่นะครับ แล้วก็มาที่ protoboard ในส่วนของ สีน้ำเงินนะที่เป็นด้านกาวนะแล้วก็ต่อหลอด LED เข้าไปนะครับ ทั้งหมด 5 ดวงนะซึ่งหลอด LED 5 ดวงนี้ก็จะแทนค่า การอ่านเปลวไฟได้ของแต่ละหลอดของตัวตรวจจับเปลวไฟเซ็นเซอร์ตรงนี้นะครับเนี่ยผมก็เชื่อม สายไฟมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับลักษณะแบบนี้ โอเคครับ คราวนี้เดี๋ยวเราก็จะมาทดลองกันนะครับ โดยที่ผมก็จะใช้ตัวไฟแช็กนะครับ ซึ่งก็พอเรากดไฟมาแล้วนี่ครับ ก็จะ ตรวจจับได้เนี่ยหลอด LED ก็จะติดตามนะครับ นี่นะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะ ไปปิดไฟนะเพื่อให้มืดขึ้นนะครับจะได้เห็นหลอดการติดของหลอด LED มากขึ้นนะครับ โอเคครับ คราวนี้เรามาดูการทดลองอีกครั้งนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็จะอยู่บนตรงกลางนะครับ แล้วก็มาด้านนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นลักษณะของ เซ็นเซอร์ตรวจจับเปลวไฟนะครับ 5 ทิศทางนะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะปรับระยะได้นะครับ ก็เราจะปรับผ่านตัวนี้นะครับนี่ครับ ตรงนี้ก็จะมี R ปรับค่าได้นะทำให้เราสามารถปรับ volume นะครับ เพื่อจะปรับระยะการตรวจจับของตัว เซ็นเซอร์ตรวจจับเปลวไฟนี้นะครับ ก็ใกล้ก็จะชัดเจนมากขึ้นนะครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นลักษณะของ การประยุกต์ใช้งานเซ็นเซอร์ตรวจจับเปลวไฟนะ ครับเอาไว้โอกาสหน้าก็จะนำเซ็นเซอร์ตัวใหม่ๆมานำเสนอนะครับสำหรับเซ็นเซอร์ตัวนี้เราก็สามารถที่จะนำมาประยุกต์ใช้งานในการตรวจจับเปลวไฟรอบทิศทางได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ นำไป trig สัญญาณนะครับเพื่อที่จะไปแจ้งเตือนในเรื่องอื่นๆได้นะครับเช่นเอาไปต่อตัวรีเลย์นะครับเพื่อไป trig สัญญาณเพื่อที่จะเปิดเสียงก็ได้นะครับ หรือว่าไป trig สัญญาณที่แสดงว่าเกิด เปลวไฟขึ้น นะครับ ครับตัวตรวจจับเปลวไฟ 5 ทิศทางนะครับก็สามารถที่ให้สัญญาณได้ทั้ง อนาล็อกแล้วก็ดิจิตอลนะครับสำหรับในครั้งหน้าก็เดี๋ยวจะนำเซ็นเซอร์ตัวใหม่มานำเสนอให้ดูนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณมากครับ